สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ จัดหนักต่อเนื่องกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์เพื่อนรักฮามาสเสียหายยับเยินและระเบิดมัสยิดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ใช้เป็นฐานก่อการร้ายและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินใส่ไม่ยั้งและสหรัฐอเมริกาถล่มตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายที่อิหร่านสนับสนุนอย่างต่อเนื่องและประกาศลั่นนี่แค่การเริ่มต้นโจมตีเท่านั้น เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและข่าวสารสงครามการสู้รบของสหรัฐอเมริกาและอิหร่านด้วยนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่ระเบิดแรงมากจริงๆนะครับเมื่อกองทัพอิสราเอลได้ตามกวาดล้างและถล่มกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์เพื่อนรักฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลและงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ใช้เครื่องบินรบเทพของเขานะครับโดยกองทัพอากาศอิสราเอลได้ส่งเครื่องบินรบเทพทั้ง F-16 F-15 และ F-35 นะครับยิงระเบิด JDAM ที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์โจมตีใส่ตำแหน่งฐานที่มั่นหลายแห่งของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในแดนเลบานอนนะครับซึ่งการโจมตีครั้งนี้ทำลายสถานที่สังเกตการณ์2แห่งถูกทิ้งระเบิด JDAM นะครับใส่บริเวณดังกล่าวที่อยู่ในพื้นที่มาคาฮินและอันตาวอันชาบนะครับและนอกเหนือจากนี้ศูนย์บัญชาการทหารในพื้นที่ยูโรนนะครับที่สมาชิกองค์กรกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ทำงานอยู่ก็ถูกทำลายเช่นเดียวกันนะครับและมีสถานที่ปล่อยจรวดที่กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ใช้เพื่อยิงลูกจรวดเข้าสู่ดินแดนของประเทศอิสราเอลก็ถูกทำลายเช่นกันนะครับเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยทีเดียวเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่ระเบิดเจแดมของเครื่องบินรบเทพอิสราเอลหล่นใส่หัวตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์อย่างต่อเนื่องนะครับควันขาวขโมงไปทุกทิศทุกทางเลยนะครับมองไกลๆยังแรงขนาดนี้มองใกล้ๆคงจะแรงน่าดูนะครับเสียหายยับเยินและคาดว่าจะทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์สูญเสียยุทโธปกรณ์จำนวนมากแน่นอนและสามารถปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ที่เฝ้าฐานของพวกเขาอย่างแน่นอนนะครับโดนไปเต็มๆซะขนาดนั้นงานนี้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ก็แข่งเท้าหาเสี้ยนเองนะครับรู้ทั้งรู้ว่าสู้กองทัพอิสราเอลไม่ได้นะครับเพราะว่ากองทัพอิสราเอลนั้นมียุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่ามากนะครับโดยกองทัพอิสราเอลยิงจรวดลูกไหนไปก็ตามกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ก็ไม่สามารถสกัดได้แม้แต่ลูกเดียวนะครับทำให้จรวดเจแดมของกองทัพอิสราเอลนั้นหล่นใส่หัวตำแหน่งทางทหารที่สำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์อย่างต่อเนื่องซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยทีเดียวโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่า มีการตรวจสอบกระสุนที่กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ยิงมาใส่ดินแดนของประเทศอิสราเอลนะครับ ซึ่งเข้าไปในพื้นที่ของประเทศอิสราเอลในพื้นที่บารัมและชาริตนะครับ แต่กระสุนเหล่านั้นตกลงไปยังพื้นที่เปิด โดยไม่มีการบาดเจ็บล้มตายจากประชาชนชาวอิสราเอลหรือทหารอิสราเอลแต่อย่างใดนะครับ แล้วพอกองทัพอิสราเอลเห็นกระสุนจากทางฝั่งของฮิซบอลเลาะห์โจมตีใส่ประเทศอิสราเอลก็ได้โจมตีตอบโต้อย่างหนักอย่างคลิปเหตุการณ์นี้นะครับพี่น้องสัตตึมสัตตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้เสียหายยับเยินราบพนาศูนย์ไปเลยทีเดียวปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ได้จำนวนมากแน่นอนไม่น่าจะหลบทันนะครับพี่น้องแม้ว่าจะหลบอยู่ใต้ดินก็ตามไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือโยวานต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมาเป็นเหตุการณ์ที่ตุ้มแรงมากนะครับที่กองทัพอิสราเอลได้ระเบิดมัสยิดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่มัสยิดแห่งนี้นั้นควรจะเป็นที่ละหมาดของศาสนาอิสลามนะครับให้ชาวอิสลามได้กระทำพิธีทางศาสนานะครับแต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้นกลับนำมัสยิดเหล่านี้นะครับมาเป็นฐานก่อการร้ายและขุดรูอุโมงค์ใต้ดินในการทำเป็นเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินนะครับเพื่อซ่องสุมยุทโธปกรณ์หรือนำตัวประกันที่จับมาจากประเทศอิสราเอลมาหลบไว้ที่แห่งนี้นะครับแต่กองทัพอิสราเอลนั้นพอบุกโจมตีตอบโต้ครั้งใหญ่ใส่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสและยึดพื้นที่ได้จำนวนมากจึงได้ตรวจหากลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับว่าขุดรูอุโมงค์ใต้ดินหรือมีฐานประจำการอยู่ตรงไหนและก็พบหลายมัสยิดแล้วนะครับที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้นใช้เป็นฐานก่อการร้ายและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินแบบนี้นะครับจึงนำมาสู่การที่กองทัพอิสราเอลระเบิดตำแหน่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่ไม่มีประโยชน์แล้วอยู่ไปก็ใช้เป็นฐานก่อการร้ายเปล่าๆนะครับและใช้เป็นฐานเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินเปล่าๆไม่มีประโยชน์สำหรับชาวมุสลิมทำให้กองทัพอิสราเอลจึงได้วางระเบิดแสวงเครื่องนะครับระเบิดทำลายมัสยิดแห่งนี้นะครับพร้อมทั้งเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่อยู่ใต้มัสยิดแห่งนี้เสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏมาในที่สุดนะครับทำให้ไม่สามารถนำเป็นฐานก่อการร้ายสำหรับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้ต่อไปนะครับโดยกองทัพอิสราเอลรายงานว่ามัสยิดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองเบตลาเฮียนะครับทางตอนเหนือของฉนวนกาซาถูกกองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยทีเดียวราบพนาศูนย์เลยนะครับรวมถึงเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินใต้มัสยิดด้วยและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพสหรัฐอเมริกาได้มีคลิปวิดีโอเผยแพร่มาอย่างต่อเนื่องนะครับที่พวกเขานั้นได้ใช้อาวุธหนักถล่มใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย IRGC ที่อิหร่านสนับสนุนอยู่นะครับรวมถึงกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มอื่นด้วยนะครับที่มีอิหร่านสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะครับที่กลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้ใช้โดรนพลีชีพมาเล่นงานฐานทหารสหรัฐที่ดินแดนของประเทศจอร์แดนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งงานนี้กองทัพสหรัฐอเมริกาก็ประกาศกร้าวว่าการโจมตีตอบโต้อย่างหนักครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับและยังประกาศว่าจะโจมตีต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายที่อิหร่านสนับสนุนในตะวันออกกลางโดยการโจมตีทางอากาศของสหรัฐต่อเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับอิหร่านหลายสิบเป้าหมายในอิรักและซีเรียเป็นเพียงจุดเริ่มต้นการโจมตีตอบโต้ IRGC ของอิหร่านหัวหน้าเพนทากอนกล่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับโดยกองทัพสหรัฐอเมริกานั้นได้โจมตีสถานที่ที่เป็นของกลุ่มก่อการร้ายที่อิหร่านหนุนหลังมากกว่า 85 แห่งนะครับ ของกองกำลัง IRGC และกลุ่มติดอาวุธที่เป็นพันธมิตร เพื่อตอบโต้เหตุโจมตีด้วยโดรนเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ฐานทัพสหรัฐอเมริกาในจอร์แดนถูกโจมตีด้วยโดรนปริศนานะครับจากกลุ่มก่อการร้ายที่อิหร่านหนุนหลังทำให้ทหารอเมริกันเสียชีวิตไป3นายและบาดเจ็บมากกว่า 30-40 นายนะครับนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการตอบสนองของเรานายพลลอยออสตินรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของสหรัฐกล่าวในแถลงการณ์นะครับหลังจากการโจมตีไม่นานโดยประธานาธิบดีโจไบเดนได้สั่งดำเนินการเพิ่มเติมเพื่อให้ IRGC และกองกำลังติดอาวุธในเครือต้องรับผิดชอบต่อการโจมตีสหรัฐและกองกำลังผสมของพวกเราสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นตามเวลาและสถานที่ที่เราเลือก โดยมีการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากกว่า 125 ชนิดในการโจมตี 30 นาทีตามการระบุของกองบัญชาการกลางสหรัฐเป้าหมายดังกล่าวรวมถึงศูนย์ปฏิบัติการสั่งการและควบคุมศูนย์ข่าวกรองและคลังโดรนและคลังขีปนาวุธของกลุ่มติดอาวุธและผู้สนับสนุน IRGC ของพวกเขาที่อำนวยความสะดวกในการโจมตีกองกำลังสหรัฐและกองกำลังพันธมิตรซึ่งการโจมตีดังกล่าวนั้นเป็นการโจมตีถือว่าเป็นการโจมตีอิหร่านนะครับและตัวแทนของอิหร่านครั้งใหญ่และครอบคลุมที่สุดนะครับนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วอย่างไรก็ตามผลกระทบของมันจะยากต่อการประเมินหากไม่มีข้อมูลที่เชื่อถือได้และกลุ่มสังเกตการสงครามซีเรียเพื่อสิทธิมนุษยชนอ้างว่านักรบที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านอย่างน้อยมี 18 คนนะครับถูกสังหารในการโจมตีดังกล่าวโดยการโจมตีครั้งนี้ของสหรัฐนับว่าเป็นเหตุการณ์โจมตีครั้งรุนแรงที่สุดนะครับในรอบหลายปีที่ผ่านมาต่อกลุ่มก่อการร้ายในแดนตะวันออกกลางนะครับซึ่งคาดว่ากองทัพสหรัฐอเมริกาจะโจมตีอย่างต่อเนื่องต่อไปจนมั่นใจว่ากองทัพสหรัฐอเมริกานั้นจะไม่มีภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางที่อิหร่านสนับสนุนต่อไปนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดผิดชาติพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ